สวัสดีค่ะพี่น้องตังหลาย อยู่บ้านไปนะคะ ไม่ได้ทำอะไร ฝนตกแดดออก ฝนตกแดดออกนะคะ จะมาทำส้ม ตอนนี้ก็แกะกุ้ง เดี๋ยวเอาไปต้มให้มันสุก แล้วก็เอามาใส่ เอามาใส่กับส้มตำนะคะ แซ่บแน่นอนนะคะ มื้อนี้ คือคนทำก็คือน้องชายนะคะ ให้หมดเลย
ฝีมือ ฝีมือ
ฝีมือ
อันนี้
อันนี้คือแกะกุ้งยังไม่เสร็จๆ
ตำเองล้วน
โอ้ ครกนี้คือได้ใจมากนะคะ
เดี๋ยวค่อยใส่ที่ส้มตำก็ได้นั่นน่ะ อันนี้แตงตำกัน
แตงตำ เดี๋ยวใส่กุ้งสด แจ่ม วันนี้มื้อนี้อร่อยนะคะ มื้อนี้อร่อยอีกแล้ว มื้อนี้อร่อยอีกแล้ว
เอาอันนั้นใส่ เฮ็ดกุ้งเจน้ำปลา
นี่เจ ใส่ ได้อยู่ มาค่ะ ใส่แตงอีกนะคะ ไม่พอนะคะ เมื่อกี้ใส่ลูกนึง น้อยไป กินไม่อิ่ม ขายไม่ได้นะเนี่ย ฝีมือยังไม่ได้ การสับแตง ผักนะคะ นี่ ปล่อยเข้าไปใหญ่ๆ แล้วหั่นเปิดเห็ดนั้น นี่ นี่ ดูนี่ค่ะ อะไรอยู่ข้างใน
กุ้งสด
เดี๋ยวอยากขอกินนิดเดียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวเวฟสิว่า อันสุกก็มีค่ะ นี่ ใส่น้ำไว้อยู่แล้ว เดี๋ยวปล่อยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวต้มอีกนิดนึงนะ มันก็สุกเลย หน้าตาน่าทานมากนะคะ นี่เขาต้องชิ้นใหญ่ๆ อย่างนี้ อันนี้เละเทะเนี่ย นี่มันจะไปหวานเนี่ย เปิ้นเอาเนียนๆ เนียนๆ ใช่ก็ออกก่อนนะ ถึงจะได้เป็นคำ โอ้ ข้าวเหนียวเราก็มี แซ่บแซ่บอีหลี นี่นะคะ น้องชายไปหาซื้อมา อะไรนะ แม่อีพิมพ์ <laughs> ปลาร้าแม่อีพิมพ์ เนี่ย ใส่ไปตั้งเยอะเลย กินได้ กินได้
ประกาศหาในชุมชนคนท่าขี้เหล็กไม่มีใครตอบสักคน ไปหาซื้อเอง
คนไม่เห็นมั้ง มีคนหา สุกแล้วนะคะ สุกแล้วใส่เข้าไปค่ะกุ้ง เดี๋ยวมีมะละกออีกก็เอาไว้ใส่มะละกอครึ่งนึง แก๊สแล้วโอ้โห ควันขโมงขโมง
จะซองนะ
เสร็จแล้ว เสร็จแล้วเอาใส่ถ้วยเลยละ
อืม
เรื่องใส่ถ้วยพันอยู่วะ
ไปพันลง
มีที่แดน ถ้วยแบน มาตักใส่จานนะคะ สวยงามมาก <laughs> ไอ้เบ๊กไปไกลซิ โอ้โห
น่าจะซื้อหอยแครงมาด้วยใส่หอยแครง
วันนั้นนะฮันปนำเจ้าเห็ดเป็นพุงอ่ะนะอัลโลน่ากินอ่ะ
ไอ้พวกนี้ตำใส่หอยดีกว่าพวกนี้ตำอีก
เขาขายถุง นี่ไอ้จิ้วกับโคตรขายอ่ะ ถุง180 บาทที่อ้าวเกิดไปเกินโลนึงอ่ะ น้ำมัน เราเอาหมดนะ เดี๋ยวเทออกหมดก็ตายไม่ได้กิน
อืม
หน้าตาเป็นไงบ้างคะ เสร็จแล้วค่ะ โอ้โหไปเดี๋ยวกิน ข้าวเหนียวด้วย นี่มีข้าวเหนียว กะปิ มาค่ะกินแล้วกินแล้วกินข้าวด้วยนะคะมีข้าวเหนียวนี
ข้าวเหนียว่หมูปิ้ง
ข้าวเหนียว หุงเองนะคะ กิน กินกินกินเดี๋ยวทางบนมีมจ้ะ <laughs> โอ้ยมาค่ะกินข้าวโอ้ย
กินติ๊กกันน่ะ กินติ๊ก
ไม่ มีที่วางขากล้องก็จะประมาณนี้นะคะ
เออเอามาต้อง
อันนี้คือผักแล้วก็
ผักลึง
ผัก ตำลึง ผักสลึงก็งงเลย
ผักตำลึงเนี่ย
เฮ้ยอะไรผักสลึมผักสลึมสลือแล้ว
ผักเสียวผักเสียวกับผักสลึม
อันนี้ไปหาจากข้างบ้านมานะคะแม่ทำไว้นะคะนี่ผักตำลึงต้มใส่กระดูกหม
เสียงกระดูก
ู อร่อยค่ะ กินข้าวมื้อเย็นนะคะ มีกุ้งด้วย อร่อย แต่แกงจืด จืดไปแล้วนิดนึงเพราะว่าใส่กุ้งเยอะ
จืดอะ
จืดอะมันเข้มข้นเลย ให้เราคนกินนะคะ คนทำไม่นู่น โอ้หาย <laughs> คนทำ
สับมะละกอดิ
น้องหายไปตำมะละกออีกแล้วนะคะ แล้วก็กินไปนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องเหมยขอกินไปก่อนนะคะ เดี๋ยวกลัวยั่วน้ำลายพี่ๆนะคะ เดี๋ยวมาดูตำมะละกอกันอีกนะคะ ณ ตอนนี้ กินหมดเกลี้ยงกินอิ่มมากนะคะ นี่
ออเดอร์ยังมีอยู่
นี่ <laughs> ยังมีออเดอร์ส้มอะไรนะมะละกอเนาะ
มะละกอตำตอนเนี้ย
คนตำนะคะ คนกินนะคะ คนรอกิน <laughs> ตอนนี้อิ่มข้าวเหนียวมากนะคะ น่าจะกินไม่นั่นอีกแล้ว น่าจะกิน ไม่เข้าเยอะอีกแล้ว อิ่ม อิ่มมาก คือดูเอาก็รู้นะคะ ว่าอิ่มไม่อิ่มนะคะ ดู หมดเกลี้ยงเลยกินกันแค่3คนนะคะ วันนี้ต้องสระผมแล้ว ผมเน่า ผมเน่า ขี้เกียจสระไม่ได้ไปไหนนะคะ
พริกพริกพริก
ก็วันหนึ่งวันนึงก็ไปส่งของอ้อนี่ มีใบ ที่ ไปส่งของ นี่จะหน้าตาจะประมาณนี้นะคะ นี่ก็ถ่ายจากมือถือกล้องหน้าเนาะ มันก็เลยแบบ จะประมาณนี้ ใบแค่นี้ แล้วก็มีวันที่ถ้าเราผ่านด่านไป เขาก็จะให้ดูว่าเขาก็จะดูวันที่ว่าวันไหนวันไหนอย่างเงี้ยค่ะ ใช้วันต่อวันนะคะ ใช้ 2-3 วันไม่ได้นะคะ เขาก็จะมีเขียนให้ที่ถนนเลยค่ะ ถ้าจะไปไหนก็ไปขอได้นะคะ อันนี้น้องเอ๋ยก็ต้องไปส่งของไงคะ ก็เลยต้องขอ ไม่ส่งก็ไม่ได้ เดี๋ยวไม่มีกินนะคะ มาค่ะ อีกครกหนึ่งแล้วนะคะ อันนี้คือมะละกอ มะละกอ
อืม
นี่ <laughs>
แนะนำ
มะละกอนะคะเนี่ย ชิมดูก่อน <sighs> โอเคแล้วรอบเนี้ย
โอเคอ่ะ อร่อยไหม
รอบนี้อร่อย
เข้มข้นไงใส่
คือเมื่อกี้มันไม่ค่อยเปรี้ยวอะตอนนี้มันเปรี้ยวพอดีแล้ว แต่มะละกอไม่ค่อยชอบอะ
เพราะว่าเมื่อกี้หวานเนอะ
แต่น้ำมันไม่อร่อยอ่ะ แต่ตอนนี้อิ่มแล้ว
อันนี้ใส่แบบนัวๆไงเครื่องอ่ะ
เครื่องเยอะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้คือตอนยังไม่ใส่กุ้งนี่ก็คือแบบโอ้แซ่บแล้วไง
อืมเครื่องเยอะ จืด
โอเคแซ่บมาก อยู่บ้านวนไปค่ะ รอให้มะม่วง ใหญ่เต็มที่แล้วก็มากินกันนะคะ ก็ ข้างนอกอ่ะ มีคนมาขโมยแบบบิดเอาอย่างเงี้ยมันคือมันออกไปนอกบ้านไงคะ คือแม่นี่ห่วงมากเลยนะคะ คือ จะ ตะโกนด่าเขาน้องเหมยบอกว่าช่างเขาเถอะอะไรเงี้ย แม่ก็ห่วงมากเลยนะคะ ก็ ร่วงนิดๆหน่อยๆ แต่ว่าถ้าลมมานี่ก็คือไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้ก็ มะม่วง ปีแรกของเราจะได้กินแล้ว ปีที่แล้ว จนนับได้นะ ออกแค่เหลือแค่ 2-3 ลูก แล้วก็เด็กๆมาบิดร่วงออกไปไม่ได้กินเลยนะ ปีนี้ก็เยอะ มะม่วง ปีนี้เราได้กินท้ายสุดสุดท้ายนะคะ ก็โอเค ไม่ได้ไปไหนเลย นี่นะคะ มอเตอร์ไซค์น้องเหมย ที่ จะแกะล้อจะเอาล้อออกก็ ยังไม่ได้ทำเลยค่ะ PFC ค่ะ รอก่อนนะคะที่พี่ ที่ PFC ที่ฝากล้อมาให้น้องเหมยเนาะยังไม่ได้แกะเลย เพราะว่า ตอนเช้าอ่ะ แดดออกนิดกะว่าจะทำ แล้วก็ฝนตกเลยนะคะ ก็ไม่มีที่จะให้โล่งเพราะว่า แดดไม่ออกน้องเหมยจะ แกะล้อตัวสีฟ้าเนี่ย เอามาพ่นสีใหม่นะคะ ถ้าแดดไม่ออกก็คือไม่ได้ แล้วก็รถก็ไม่มีที่จอดที่ร่มนะคะ ก็ต้องแกะ น่าจะทำ2 วันอะแกะแล้วพ่นสีให้มันแห้ง แล้วก็ จะไปซื้อ ตัว เขาเรียกว่าตัว เนี่ยเหล็กตรงเนี้ยไปซื้อมาเปลี่ยนใหม่นะคะ มันหลุดแล้วบางอันแล้วก็สนิมขึ้นแล้วอะไรเงี้ย ก็ต้องไปซื้อมาเปลี่ยนเองนะคะ ก็รอดูนะคะว่าวันไหนนะคะ ก็ไม่ได้เปลี่ยนเลยสักทีแล้วก็ดูสภาพมอเตอร์ไซค์คือแบบ เลอะไม่ได้ล้างเลยฝนตกนะคะ ไม่ได้ล้างเลยคือสกปรกมากนะคะรถก็คือถ้า ได้แกะล้อเปลี่ยนล้อแล้วก็จะมาล้างแล้วก็ปิดไว้ดีๆเลยดูดิขี้โคลนขี้อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหไม่เคยได้ล้างเลยตั้งแต่ขี่มา <laughs> บอกว่าตั้งแต่ขี่มาแล้วไม่ล้างเลยไม่ได้ล้างเลยนะคะ ก็โอเคค่ะแล้วก็ ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคลิปจะมาให้ดูนะคะบ๊ายบาย